สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีมีนทุกท่านนะครับชาวราศีมีนเป็นชาวราศีหนึ่งที่ซ้อบอกเลยนะฮะในช่วงปลายปีห้าสิบเก้านั้นที่มีดาวพฤหัสยกนั้นเป็นชาวราศีหนึ่งที่ได้อานิสงส์ที่ดีแก่ดวงชะตาค่อนข้างมากฉะนั้นชาวราศีมีนนะครับก็คงต้องขอบอกว่าในเรื่องของความรักความใคร่นั้นนะครับอาจจะมีโอกาสที่ดีตั้งแต่ในช่วงของปลายปีห้าสิบเก้าอาจจะมีการพูดคุยการวางแผนชีวิตครอบครัวหรือการตกล่องของชิ้นของชาวราศีมีนนะครับฉะนั้นชาวราศีมีนใดๆนะครับที่มีแฟนอยู่นะครับก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะครับบางคนอาจจะตั้งครรภ์บางคนอาจจะมีบุตรก็ถือว่าเป็นคำทำนายที่ค่อนข้างดีสำหรับชาวราศีมีนฉะนั้นหลายๆคนนะครับที่คบหาดูใจกันมาแล้วจะมองในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่กันอย่างแท้จริงมองในเรื่องของการแต่งงานแต่งการกันอย่างแท้จริงก็คงต้องบอกว่ามีโอกาสมากสำหรับชาวราศีมีนซึ่งเชื่อว่าชาวราศีมีนหลายๆท่านนะครับกำลังรอที่อยากจะให้มีวันนี้แก่ดวงชะตาตัวเองมากพอสมควรแต่ต้องขอบอกอย่างนี้นิดนึงนะครับต้องเกิดขึ้นในช่วงต้นปีเท่านั้นพอหลังจากคล้อยปลายปีไปแล้วชาวราศีมีนจะมีการยกตัวของดาวพฤหัสในช่วงเดือนกันยายนพอตอนนั้นนะฮะอะไรที่ว่าแน่มันก็ไม่แน่ซะแล้วฉะนั้นนะครับก็คงต้องบอกว่า ชาวราศีมีนจะทำอะไรต้องรีบทำจะคิดอะไรก็ต้องรีบคิดนะครับและถ้าจะวางแผนครอบครัวก็คงต้องรีบวางแผนกันเลยนะครับฉะนั้นคนที่มีแฟนแล้วคนที่มีครอบครัวแล้วก็อาจจะมีคำทำนายดีๆในช่วงของต้นปีหกสิบไม่ว่าจะมีบุตรเอ่ยนะครับความรักหวานชื่นการเอาอกเอาใจการ take care ดูแลเอาใจใส่กันนะครับของชาวราศีมีนนั้นน่าจะเกิดขึ้นไปในทิศทางที่ดีแต่ก็คงต้องบอกว่าพอคล้อยไปในช่วงปลายปีแล้วนะครับเมื่อดาวบาปเคราะห์และดาวศุภเคราะห์มีการยกตัวเรียบร้อยตอนนี้เราปวดหัวแล้วนะฮะฉะนั้นชาวราศีมีนนะครับนะฮะคนที่มีครอบครัวแล้วหรืออะไรแล้วก็อาจจะไม่มีผลกระทบแต่ไปมีผลกระทบกับใครครับ คนที่โสดครับนะฮะคนที่โสดอยู่นะครับกำลังจะมองหาใครสักคนหนึ่งถ้าเป็นช่วงต้นปีนะเขาเดินเข้ามานะครับก็คงต้องประคับประคองกันนิดนึงนะฮะมองกันยาวๆนะฮะมองกันยาวๆอย่าเพิ่งรีบร้อนและรีบเร่งพอในช่วงปลายปีดูเหมือนกับทิศทางของดาวบาปเคราะห์นั้นเข้าทำมุมกระแทกกระทั้นในเรื่องของอารมณ์กระแทกกระทั้นในเรื่องของการ ใช้ชีวิตคู่ฉะนั้นนะครับสำหรับคนโสดนั้นมีโอกาสที่จะเจอคนที่ ไม่ค่อยโอเคเข้ามาในชีวิตนั้นเป็นไปได้มากไหมบอกว่าในช่วงปลายปีนะครับหลังจากเดือน สิงหากันยาไปแล้วต้องดูกันดีๆสกรีนคนเยอะๆฉะนั้นนะครับก็คงต้องบอกว่าถ้าเข้ามาคบกันตั้งแต่ต้นปีหรือปลายปีห้าสิบเก้าถือว่าจะเด็ด แล้วในช่วงของปลายปีหกสิบก็ประคับประคองชีวิตรักไปก่อนนะครับแต่ถ้ายังไม่มีใครแล้วไปเจอในช่วงปลายปีหกสิบก็คงต้องบอกว่าปวดหัวเลยครับนะฮะมีโอกาสมากที่ความรักนั้นจะดูขุ่นมัวแล้วก็มีกลิ่นไอของกิเลสเข้าไปร่วมด้วยฉะนั้นเมื่อมีกลิ่นไอตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับก็หมายถึงว่าโอกาสที่ชาวราศีมีนนั้นจะตัดสินใจอะไรที่รีบเร่งและรีบร้อนนะครับเขาเรียกว่า ขอให้เข้ามาเถอะสักคนหนึ่งดีไม่ดีฉันก็ไม่ว่าอะไรประมาณนั้นฉะนั้นนะจะเกิดผลเสียแก่ชาวราศีมีนค่อนข้างมากในเรื่องของความรักรวมไปถึงในเรื่องของการตั้งครรภ์นะฮะถ้าจะมีการคลอดในช่วงปลายปีก็คงต้องดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงนะครับบางคนอาจจะต้องพบแพทย์หรือฝากครรภ์ อ่าให้เรียบร้อยนะครับไม่ควรจะประมาทมีอะไรที่ผิดปกติเพียงเล็กน้อยควรจะไปพบแพทย์เพราะว่าเชื่อว่าในช่วงของปลายปีถ้ามีการคลอดบุตรใดๆนะครับของชาวราศีมีนเชื่อว่าจะมีความผิดปกติ นะครับเชื่อว่าจะมีความผิดปกติฉะนั้นโอกาสที่จะครบอายุครรภ์โอกาสที่จะต้องผ่าออกนั้นก็มีโอกาสสูงนะครับฉะนั้นชาวราศีมีนประมาทไม่ได้นะครับในเรื่องของการตั้งครรภ์แต่สำหรับนะฮะคนที่คลอดช่วงต้นปีก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับปีหกสิบก็น่าจะออกมาโอเคนะฉะนั้นชาวราศีมีนก็คงต้องบอกว่าโดยโดยภาพรวมนะครับซอก็ยังให้คำทำนายที่เป็นบวกแก่ชะตาในเรื่องของความรักอยู่มากพอสมควรนะครับเชื่อว่าชาวราศีมีนน่าจะได้ร้องเฮดังๆราศีหนึ่งนะครับขอให้โชคดีนะครับ